สรุปภาคนี้ไม่มีการกินข้าวแมวเลยใช่ไหมเนี่ย กินข้าว
ตรงราคานั่นเราไปเอาแค่ลาเทียนเฉยๆ
ราชันอ๋อราชัน ก็หมด ก็ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ป่ะดิตอนนั้นข้าวแมวอ่ะ
Phoenix, how's it look from up there?
กลายเป็นข้าวคนแล้วเนี่ย
Target's 12 o'clock.
อยากกินข้าวที่มือแมวปะวะไอ้เหี้ย อยากกินไปแล้วมีคนตกลงไปน่าจะอร่อยน่าดู
That checkpoint is rigged with an alarm.
ไปไหนหรอก
We draw the Zeds away from Gringo and buy him some
กูไม่มีเหมือนกันเหี้ย
รอบนี้ไม่รอดคือไม่รอดแล้วนะกูหนีแล้วนะ
หาที่ ทำบ้านเลย กดโดด
Place the machine gun.
Alpha, you woke him up. Get ready.
Not dying today, motherfuckers.
โอ้โห
เรียบร้อย
แม่งป่าไม่ดูคนเลย
และ
Want me? Come get me.
ตายแล้วหมด
อืม
ผม
Screamer's gone.
ปาระเบิดไม่ดูเลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้โหสองตัววิ่งซ้อนมาเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นทุกวันเลย
อยู่แล้ว
ทำไม่ได้ เราไม่มีอารมณ์ทำเลย <laughs> ผมอารมณ์แต่แบบสักแต่เล่นไปอะถ้วยขึ้นก็เอาเหรอถ้วยขึ้นแล้วเหรออะไรเงี้ย นี่คนเล่นเก็บแพลทินัมเลยอะโหดเกิน
ระเบิดแม่ง
เหี้ยนิวเคลียร์
ไม่ได้กลับหรอกอี
ผมว่านะคุณนนท์อะแพลทินัมโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยนะหรือเปล่า
ตั้งใจ ตั้งใจ
Gates going up.
เราตั้งใจ นะ
Let's go.
อืม มันเก็บง่ายตาย ไม่รู้ ไม่หลบโดน
This better be worth it, Wolf.
อีซี
Fucking lasers from space.
เอ้ยเฉียวหัวไป
โอ้ยเหี้ย
อีซี่แหม่
Get your ass in here and seal the door.
เฮ้ยอู้
Good enough.
อู้
ใครใครใคร
เออคุณเต้
ไม่
เออ เออคุณเต้เขาว่าช่องใหญ่มากๆมีคู่แข่งแล้วเว้ย เจอในกลุ่มมันแชร์อะไรน้อยเล็ก
Get upstairs, balcony exit to Ringgold's.
อะไรนะ เล็กน้อยๆอะ จริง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 เดี๋ยวไป
ตั้งไหนมีใครกดเลยอะ
Where is Dot Green?
ไม่รู้ ใหญ่มากๆเล็กน้อยๆอะสาขาสองก็วะ
I see you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
Got it.
หมอบล
Keep coming.
ง
นะเนี่ย เล็กน้อยๆแล้วเขาต่อตัดต่อมาจากไอ้มวยปั้มไอ้คนนั้นน่ะ
Full exterminated.
ผู้บริหารเก่าวะ
ปีสามนี่มัน ใช้โคตรเปลืองเลย
<laughs>
Alpha, you have targets moving on your position in force.
Here.
Copy that. Get to the house. Fast!
จบตอนนี้แป๊บหนึ่งหิวข้าว เออใช่ใช่ใช่
Nice workmanship. Lots of headshots in those bodies.
อาจจะไปเซเว่นด้วย
Found the
เนี่ย
จะโดดไปฟีฟ่าสิ
defense kit.
เอาแต่ฟีฟ่าเขานัด3 ทุ่มว่ะ
ก็เนี่ย3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ว้
ไม่ได้แดกข้าว
โอ้ยนี่น้องเรา
าย คื อทิ้งน้องเอ้ย
Oh shit. Are we too late?
เออ
Hello? Anybody alive in here?
ที่มันเป็นความอับอายของนายธนาคารเลยเนี่ย
Phoenix, we got the doc. We're shipping out.
Negative, Alpha. They're almost on top of you.
โกหกไม่เนียนเลยอะ
You'll have to engage. Jesus H fucking Christ! Lock this shit down now!
Auto turret is set.
ได้ยินเสียง
มากูแบกมึง
หมอบไว้
นิ่งไว้
This'll work.
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 
ไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อท่าเดียว ท่าเดียวตอนนี้เลยนี่หว่า
เฮียโหย เดี๋ยวเพิ่งเข้าพี่แหม่ วายวายวายกินมันจะฟัก
กรีน what the fuck
เอา โดน
ผิดคน
โดน
นี่
คลีน
เดี๋ยวนี้
นูบ
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ถือ500อยู่แล้วมันร่วงเว้ย แล้วมันนึกว่าเขียวทำไว้
ตายแก๊งพี่น้องฆ่าชาวบ้านเขาอีกแล้ว
พีเฟรนลี่คิว
Come on, bitches!
มันไม่รู้ว่าเป็นพี่ดีว่ะ มันนึกว่าเป็นอีกคนนี้อะ
ทำไมพี่ไปเคยได้ฆ่ามันแล้วมันไปยิงคนแทน
เปล่าไม่
หาลอยล่วง
พี่อะเครื่องบินกำลังมาพี่แบบเหมือนยืนแบบ เหมือนยืนถือ500อยู่ แล้วมอน
Bitches!
มันยิงมาแล้วพี่กระเด็นแล้วมอนไอ้แล้ว500แม่งตกเว้ย แล้วแม่งตายหมดเลยยกเว้นพี่เพราะพี่วิ่งหนีทันเนี่ย
เฮ้ยผมรอดเว้ยผม
เฮ้ยวิ่งหนีทันนะ
เฮ้ยผมรอดเว้ย
เออเดินนนรอดแล้วมันตายสองคนแล้วไอ้คนหนึ่งอ่ะมันนึกว่าไอ้คนจีนทำเว้ยมันก็ด่า
เออ เดี๋ยวผมเห็น
แล้ว
แล้ว แล้วแล้วมันมาบอกว่าจีน what the fuck ไอ้จีนมันสีเขียวไงแต่พี่อะสีน้ำเงิน
เสียเงิน
มันก็พิมพ์จีน what the fuck พี่ก็พิมพ์ต่อไปจีน
ดู damage
โอ้ย
โคตรชั่ว
ดู damage friendly fire ดู damage friendly fire ดิ 1,200
คนชงนี่หว่า
แม่งก็ใส่ไฟซะ
เออแล้วมาดู damage friendly fire เด็กไอ้เหี้ย
เด็ก เด็กงงเลยกูด่ากูทำไมวะเด็กงงเลยเหี้ย
1,200
มีข้าวก่อนเนี่ย ไม่มีข้าวกิน
อืม จะเล่นบอลเขาบอกพี่แค่นั้นแหละ อื
Keep coming.
ม
อยากจะลงไปเซเว่น เดี๋ยวมา
สักพักก็เหี้ยเลยสักพักขึ้นเลย24 24เอ้า
นั่นบอกเขาก่อนบอกไปนอนไงพี่เห็นเล่น Free Fire เลย เออเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่นอนแล้ว เออ
I'm reloading!
ได้เข้า quest ได้ป่ะ เข้า quest ได้ป่ะ เอาบวกเลย
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
Time to haul ass, Doc. Yalla!
I can't leave without the launch codes. What? Launch codes? Without them, the satellite is useless. Shit!
Heading to your position.
Okay, I've been tracking them. One is at the hospital and one is at the consulate.
Are you fucking kidding me?
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
We've got a lurker.
Move! We don't want to get trapped in here. Got eyes on a lurker. Good enough. Moving up the stairs.
Watch your fire!
Put the screamer down!
ป่าแม่งสวย จริง
Watch your goddamn shots!
ชอบ เกมฟอร์เล็กที่ดูดีกว่า
Silence that!
We're heading to the second gate. Be ready to move.
I'll be ready.
Put the screamer down!
มันกด auto ไม่ได้เหรอ
Come on, you sons of bitches!
Whoa! Watch your head!
Silence that son of a bitch!
Screamer sighted!
Screamer down! Swapping out! Heads up! Lurker! Spotted a lurker!
Keep coming.
Watch your fire!
Keep a tight group. Reload!
Clear for now.
Found the second case! Heading to the dock.
แหมถ้าแมตช์อย่างนี้เจอนากาฟุก้าน่าจะมัน
Heading upstairs. Back to base and fire up the satellite link.
No, I can only reactivate from the primary terminal.
แล้วแมตช์ช้า นี้เจอมาเฟีย ฟูด
Which is where?
The Ra'am base, in the desert north of here.
Alpha, Ra'am has a Machbet auto anti-air system. We'd be shot down. Alpha, I'm burning through fuel here. Hurry up with those cases.
Jesus, get your asses in here. Let's go.
วิ่งมา ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
Phoenix, you ready? We're coming out.
Copy. Moving to consulate helipad.
This way! We can use the rooftops to get there.
Alpha, I have a visual on you.
Copy that.
Ah, the gate is locked. Get it open. Buy me some time.
Wow. That's a shitload of Z. Wow. That's a shitload of Z. Come on, bitches.
Move your fucking asses, Alpha. Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Fire team! Take down that stack!
I need help.
Gate's open! Let's go!
<laughs> That's what you get. What's here? I'm reloading! Let's see.
Lurker out. Hold your ground!
Alpha, they're climbing the walls toward the chopper.
Another swarm is climbing the wall. Fire team! Take down that stack!
We got a man down!
Help me!
Hold tight! We're coming! Come on, bitches!
ขึ้นไปยังไง
Alpha, get him off me! We're working on it!
มันมี quest ที่ว่าให้ผมไป ขึ้นบนยอดต้นไม้อะขึ้นยังไงวะ
Keep coming. Grid is powered.
ต้นไม้ใหญ่ทุกต้น เลย
We got injured.
เดี๋ยวจะร้องกันเนี่ย มีปะวะมีเจอแล้วเจอแล้ว เนียนเกินแทนที่จะแบบมาลงมาแรงบอก
That's a weapon.
Grid is charged! Gas bag!
ทำไมตั้งแคมป์ไม่ได้ล่ะ
No more lurker.
Get me meds!
Bit pale there. Keep your head down this time.
อ๋อ quest นี้เจอราคารอนแน่เลย
I'm reloading!
อ๋อไม่ใช่ อ๋อเหยียบพุทธ กู
Got 'em all, Phoenix! Put the screamer down! That's right, bitches!
On our way, Phoenix!
คนละตัวครับ
Zeke snagged the tail rotor!
กูรู้ยาคูอันนั้นเหมือน ไก่มีของ
We got a lurker!
แต่จริงๆโอ้ เหยียนพุทธกูก็เหมือนเหยียนกาลูก้าที่ว่าหน้าจะแข็ง
Reload!
Adios!
Put down that bull.
เป็นคนละตัวกันเลย
มีมอนตั้งแต่ภาคแรกๆเลย
Come on, bitches!
อยู่เป็นนิคมเลย
Come on, bitches!
Coming in!
Oh, one left.
Phoenix, what's our ETA?
เอ้า
Doing what I can!
ไอเวนี่หาเรื่องให้กูอีกแก ไอตัวเล็กเนี่ย
I'm reloading!
มึงมีโดรนมึงยังล้มได้อีกเหรอ
สั่งงาน มาตัวหนึ่ง แล้วกูไม่ได้เอากับดักมา
Come on, bitches!
เต้มาเลย
Keep coming!
เริ่ม quest เลย เอากับดักมาให้หน่อยก็ได้คุณ
Got a man down!
เอาที่มา
Everybody okay? Anyone get bit? I'm okay.
ขึ้นหอแล้วเว้ย
I'm okay. Look at him.
ต้องให้กูแบกไอ้ บ้า
They never stop. Look at him.